ข้อที่หนึ่งนะครับเลือกหยิบสีแล้วก็
แล้วหยิบสี
แล้วก็มาเขียนชื่อ
มาเขียนชื่อ
แล้วก็มาหยิบสีมาระบายแล้วก็
พี่เขาให้เลือกอะไรบ้างอะคะที่ระบาย
เลือกภูกัน
เลือกผู้การอ่าอ่าฮะแล้วไงต่อ
จะเอา แล้วก็เลือกมา
แล้วไงอีก
เลือกมาเสร็จ นี่ แล้วก็ เลือกก็ไปปาสี
อ่าไปปาสีเหรอฉีดสีด้วยป่ะ
ฉีดสีด้วย
ใช้ใช้อะไรฉีด
อ่าเข็มฉีดยา
อ๋อใส่ลิงใช่ไหม สนุกไหมคะ
สวยมากเลย
แล้วไงต่อแล้วหลังจากปาสีฉีดสีแล้วเขาให้ไปทำอะไรต่อนะ
ไปหมุนสี
ไปหมุนสีพี่เขาสอนว่าอะไรนะหมุนสีเรียกว่าอะไรนะ
กัปตันอเมริกัน
อ๋อทำเป็นรูปกัปตันอเมริกันเลยเหรอ เป็นโล่เหรอคะ
ใช่ถ้าเกิดมาถ้าถ้าเกิดเป็นหน้านะตัดใจเลย
อ๋อเหรอ
แต่น่าเสียดายเราไม่ได้เลือกสีเนื้อมา
อ๋อเราไม่ได้เลือกสีเนื้อมา
เอ
เห็นไหม
อ
เวลาทำเราต้องเลือกใช่ไหมเราต้องคิดก่อนใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรถูกไหม
เออแต่หนูคิดไว้แล้วว่าจะทำ
และ
โล่กัปตันอเมริกัน
อ๋อเหรอหนูคิดไว้ว่าหนูจะทำโล่กัปตันอเมริกันเหรอ
ใช่กัปตันอเมริกัน
แล้วมันสมใจอย่างที่หนูคิดไว้ไหม สมใจเลยเหรอ
หนูเห็นกัปตันอเมริกันหนูรีบไปกอดเลยแล้วก็แก้มเลอะแล้วก็ไปล้างแก้ม
อ๋อเหรอแล้วที่นี่เหมาะกับเด็กไหมคะสรุป
เหมาะมากเลย
เหมาะมากเลยเหรอเพราะอะไร
เหมาะเหมาะฟุดฟุด
เหมาะฝุดๆเลยเหรอ โอเคงั้นมาที่นี่กันนะคะที่นี่ที่ไหนนะ Artify
อาร์ติฟายครับ
มากันเยอะๆนะ
อยู่พระรามสอง
โอ้อยู่พระรามสองโอเค อ่ะเอื้อวิ่งไป เอื้อวิ่งให้ทุกคนดูเลยที่นี่ที่ไหนอ่ะไป เอ้ยไม่เข้าไปไม่เข้าไปทางนี้ดิ เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวล้ม โอเค